โลคาบิรอฟจากคีร์กิสถานครับเกมเริ่มแล้วครับไทยพบกับมาเลเซีย ให้สั้นๆขึ้นกลับมา กานี่แม่บีบบนโอ้โห ร่างสูงใหญ่และจ่ายสวยครับแล้วจ่ายหักแม่จะจ่ายตัดหลังยังดักเอาไว้ได้ตอนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ เปิดโค้งเข้ามาโมงโอ้โหโอกาสครั้งแรกของทีมไทยครับจี้เข้าหาพื้นที่มีเยอะเลยครับแล้วล็อกเข้าขวาซ้ายอีกทีหนึ่งยิงครับ เอกนิษฐ์ ลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมครับมงเรียบร้อยไหมครับโอ้โห ว่าให้มาตามช่องลูกนี้ทัน ลงตัวกวาดโอ้โหแล้วกวาดสวยมากครับ บอลโค้งได้เกี่ยวมามงไม่ถึงแล้วเบิร์นลูกนี้เอาบอลตกพื้น ปาตริกเคาะให้ทางซ้ายเบาไปนิดนึงโอ้โหเข้าทำเลยนะครับ ไทยอ้าวมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าจะล็อกเข้าในแต่ว่าติดครับเอกนิษฐ์บอลย้อยลงมาโอ้โหตัดกลับมาแม่เป็นโอกาสของมาเลเซียแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับมา
เข้ากลางมาแล้วบอลมันเด้งสูงไปนิดนึงครับ
จักริดเปิดโค้งย้อนมามงไม่โดนเอกนิษฐ์ มาเลเซียขึ้นทางขวาเปิดลึกแล้วครับเข้าซองของกวินติด พักบอลคืนไหมจะเกี่ยวไปเองเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยครับเรียบร้อยบอลไหลเข้าประตูไปเลยครับเป็นพาทริกกุสตัฟสันยิงแบบหักข้อเลยนะครับดูครับโดนอัดจากข้างหลังมานี่มีสุดเล็กน้อยแต่ว่าความแข็งแรงนะครับโอ้โห
ครับ ใช่
เอาครับมาเลเซียพลาดตรงกลางฉวยโอกาสได้หรือเปล่าครับพาทริกยิง ซ้ายแม่เกี่ยวขวา อืมจับบอลแล้วไม่แข็งแรงโดนโดนยิงโอ้โห โอกาสของมาเลเซียให้ตามช่องแล้วตอกส้นแล้วยิงโอ้โห เอ้าไม่มีใครเข้า ไปกระโดดบันลูกนี้ ไม่มีน้ำหนักสวนกลับของทีมไทยยังไม่มีนะครับ โยกแล้วยิงลูกนี้ เลยมาถึงมูรัต อาสมีมูรัตให้เปิดโด่งๆขึ้นมงเลยอีกแล้วสวนเข้ามาเอ้าโลกโอ้โห เอาละครับเชียร์การชิงให้มา เปิดถึงโอ้โหใช้หน้าขากระแทกเลยนะครับ ว่าไปสุดเส้นหลัง ย้อนกลับไปทีนึงยิงลูกนี้เบาๆแล้วกวินออกไปคว้าอุ้ย ล้ำหน้าก่อนครับ
บอลออกเป็นทีมไทยได้ทุ่ม
ซัดเลยโอ้โหว่า ทางขวาขยับอยู่แต่ว่า สวน สวนกลับขึ้นมาแล้วถึงก่อนให้เสียงกันหน่อยแล้ว ระวังครับจังหวะนี้อิสเมลเปิดย้อนกลับไปแล้วยิงเซฟได้แล้วซ้ำลูกนี้กวินแล้วยิงอยู่นี่ติดแล้วเรียบร้อยสิครับโอ้โห โดนจนได้ครับ